ดูแลน้องดีด้วย
อยู่
ดูแลกันด้วย
รับมาเข้ากลุ่มแล้วใช่ไหม
สิบนิ้วยกขึ้น
ได้เหรอ
ประนม กราบแฟนผู้ชม กันทั่วหน้า
เอาวันนี้เชิญเฉลิมชัยเหรอ
น้องอายบอกไปด้วยครับขอเสียงปรบมือต้อนรับเลย ท่านอย่าเพิ่งเบื่อจนเหลือประมาณ นานๆลูกหลานจะได้
นี่มึงคิดว่ามึงเล่นอยู่รอดยอดอร่อยเหรอฮะ
วัฒนธรรม
ยังยังยัง
ของไทยไทย
ยังมีต่อยังมีต่อ
รักษา ไอสัตว์กันซีน
ลุงบอด ลุง
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เฮ้ย
อะไร
พวกมึงสบายดีไหมเนี่ย
สบายดีครับลุง
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
อีเหี้ยเนี่ยเขาเป็นใครเนี่ย
โบไง
อีหมอ
ใช่โบเล่นเปลี่ยนแล้วแต่พอเจอผู้ชายเปลี่ยนเลยโบเลย
เปลี่ยนชื่อเป็นโบแล้วลุง
อีหมอนี่มึงโตขนาดนี้เลยเนี่ย
โบโตแล้ว
ลุงมาไหมเนี่ย
กูมีข่าวจะมาบอก
มีข่าวอะไร
องค์กษัตริย์พระเจ้าเสือต้องการเรียกตัวพวกมึงไปขึ้นเฝ้าขอเวลารับรางวัลสักห้าชั่วโมง
โอ้โห ว่าห้าวินาทีก็พอแล้วมึงอ่ะ
มึงรับหรือมึงทำอะไร
กราบขอบคุณคุณแม่จากจังหวัดสมุทรปราการ เจ้าของฟาร์มจระเข้ ขอบคุณมากนะครับ
เอาไปโยนมึงแดกไง
เจ้าของฟาร์มจระเข้สมุทรปราการ
แม่แดกจระเข้ไปหรือเปล่า
เอามึงรู้ป่าวว่าแม่คนนี้เนี่ยตกบ่อจระเข้นี่ไม่เป็นอะไรเลย
โอ้ยทำไมอ่ะเขาพกของดี
จระเข้บอกว่าถ้ามันไม่แน่จริงไม่ลงมาหรอกเว้ย
ไปไปรับรางวัลเสียเวลาไป
นี่ อ่านะครับ
ไม่หาพากูเครียดด้วยไอ้เหี้ย
ก็มึงบอกว่าถ้าหากว่ามึงเล่นมุกจระเข้กูต่อนี่ไง
มันก็ไม่ใช่แบบนี้
ต้องเล่นยังไง
รู้เลยว่าไอ้เนี่ยถ้าเกิดเรื่องบ่อจระเข้เนี่ยต้องพี่ชายผมอะไรเงี้ยผลักไอ้โน่ลงไปเนี่ยมันก็จะฮากว่ากูไปอำแม่เขาแล้วแม่เขามาให้รางวัลกูไงคนก็ดูก็ไม่ขำมึง
โทษครับแม่
ขอโทษเขาทำไมกูก็ไม่รู้จักเขา
อ้าว
เออไอ้เหี้ยมึงขอโทษเลยเปื่อย
ยิ่งบอกแม่กูเลย
ก็เย้าไป
ตัดชุดสลวม
อะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อำคุณแล้วตัดชุดสลวม
ที่ตัดชุดหลวมเลย หุ่นดีอะ
อ้าวทำไมอ่ะ
รับรางวัลครับ
โอ้ย
พี่นาย
กู เราพักกูคน
เนี่ยไอ้เหี้ยรับรางวัลสักทีแล้วไปเร็วเร็วๆเสียเวลาเพราะมึงแล้วล่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
นี่นี่แม่หาไปหาไปเล็กด้วยเร็วๆเลยเร็ว
ท่านอย่าเพิ่งเบื่อจนเหลือประมาณ นานๆลูกหลานจะได้มา ศิลปะ
พระเอกเจ้าบทบาทไง
แม่เนาะให้ใครอ่ะ ให้ใคร โดนัทรับรางวัลลูกมาเร็วโดนัทรับรางวัลลูกโดนัท
ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้นเลยตัวนู้น
เอ๊ะ ควาย
อ๋อ
มึงเอา
เจครับพี่เจ
น้องอวยพรแม่เจหน่อย
ขอให้
บอลบอล
แม่เจ จงมี ความสุข หมดทุกข์เดี๋ยวเดี๋ยว ผมทรงนี้นี่ทำที่ไหนมาเนี่ย
มึงจะไปทักอะไรเขาล่ะ
ไอ้กูสงสัย
หาย
ผมตรงนี้ทำไม่ยาก
ทำไม
ทำไม
มึงมีตังค์ยี่สิบมึงทำได้เลย
ทำยังไงวะ
มึงก็มีตังค์ยี่สิบมึงไปจ้างวินมอเตอร์ไซค์ขับแม่งสักร้อยยี่ไม่จับ
มึงไปแซวพี่ชาย
โอ้ย
ผม
ล้อล้อเล่นนะพี่ พี่นี่เปลี่ยนทรงผมจริงผมถามจริงพี่เปิดร้านเสริมสวยแล้วเนี่ย
เขาชอบ
เฮ้ย
อะไรพี่
กูมาหาพวกมึงกูมีอะไรจะบอก
มีอะไรอะพี่
พระเจ้าเสือสั่งให้กูมาตามพวกมึงไปแต่กูไม่มั่นใจว่าพวกมึงจะเป็นทหารกันหรือเปล่า
เอาเป็นทหารพี่
การที่เราจะเป็นทหารนี่มันต้องมีกฎระเบียบ
เอากูอยู่ที่นี่เนี่ยกูเป็นทหารเนี่ยพี่
ถ้าเป็นทหารเนี่ยพวกมึงจัดแถวเลยจัดแถว จัดแถวเลย
ตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยจัดจัดไปใครหน้าตาดีที่สุดอยู่หัวแถว
ตอนนี้อยู่แถวจัดแถวเลย ดีมาก ไม่ใช่มึง มาอยู่ทำไมตรงนี้
อ้าวสวยอ่ะ
ไปอยู่ท้ายแถวเลยอย่าอยู่ใกล้กูกูเหม็น
โอ้
ผมอยากจะรู้ขออนุญาตวางเงิน
ขออนุญาตวางเงินด้วยภาพเลยผมที่ขายมีแค่พวงเดียว
ผมอยากจะรู้นี่ทหารมากี่คนหัวแถวนะ หัวแถวนะ เอาทำไมไม่นับอ่ะ
ใครอยู่หัวแถวครับ
ฉันน่ะสิ
เอาก็นับสิ
ไม่รวมผมครับผมไม่รวมผมหมายความพวกคุณเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
เข้าใจแล้วอย่าตลก ครับผม
เฮ้ยมึงตีกูหัวหน้านั่นน่ะป้ายกูนั่นน่ะมึงตีกูได้ไง
หัวหน้าไม่หัวพ่อกูเลย ไหนป้ายมึง
นี่ครับผม
ป้ายมึง
สองเทพบุตรสุดที่รัก
ก็มี
มีมึงอยู่ไหม
ก็มีชื่อกูไง
ไหนชื่อมึงอ่ะ
สองเทพบุตรมึงสองคน
เออ
สุดคือกู
และนัตตี้อ่ะ
อะไรนะ
นัตตี้อ่ะ
อีนัตตี้
เออ
ป้ายเต็มว่ะ
ในควายเต็มกูด้วย กูชวนโดนัทไปตั้งสองคน
อะไรนะ
กูชวนโดนัทไปตั้งสองคน
มีชื่อคณะยัง
ยังตั้งคนเดียว
ตั้งคณะให้หน่อยเหรอสองคนใช่ป่ะ
สองคนโดนัทกับนัตตี้
โดนัทกับนัตตี้ ลิเกเล่นดี ไม่ได้ลิเกดูถนัดโดนัทนัทไม่เข้าอ่ะ มึงมาตั้งคนเดียวดีกว่ามึงออกไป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 
ได้ป่ะ
คุณนับหนึ่ง
ครับผม
เข้าใจไหมครับ
ใช่ครับ
คุณต้องนับหนึ่ง
ครับ
นับหนึ่งอย่างเดียว
ครับ
หัวแถวนับ
หนึ่งอย่างเดียว
อะไร หนึ่งเฉยๆนับ
หนึ่งเฉย
เอ้ย หนึ่ง หัวแถวนับ
หนึ่ง
ตลก นับ
หนึ่ง
สอง
สอง
ดัง ดัง ครับผมนับแบบไทยชาติทหารหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หัวแถวนะ
นับยังไงครับ ได้ครับ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
อะไร บ้าเนี่ย
บ้าแล้วบอกให้ทำอย่างนี้
นับหนึ่งอย่างเดียว
ครับผม
นับ
หนึ่งอย่างเดียว
โอ้โห เล่นไปแล้ว
ก็พูดไปแล้วอะ
กูฉีก
จะคิดทำไมเล่า
เรื่องของกู เสือกจะเถียงทำไมนะ
หนึ่ง
เจ๊
เอา นับ
สอง
โอ้โห
สอง
ไม่เห็นไหม โอ้โหแม่งมีตัวปูนะมึงเล่นให้เต็มที่เลยกู เฉียวอ่ะ เอาละกูเล่นเต็มที่เลยกูดูนี่จะมีคณะไหนแกะมุกกูไม่ได้อีกไหม นี่
อยู่เฉพาะคณะเรา
ไม่ต้องพูด ต่อไปนั่นเป็นภาษาอังกฤษว่าแถวนั้น
วัน
คุณนี่สุดยอดเลยภาษาอังกฤษว่าแถวนั้น
ครับผม ยน เอ็กเซนไงเอาวันอะวัน
accent ไง ถ้า accent ต้องแบบนี้ครับดูผมนะครับ
ยังไงครับ ครับผม
one two อ่ะนับไป
วัน
One two ฮะ
One two
ทูเหรอ
เออ
One two
พอ เฮ้ยทางสุดที่รักเนี่ย เฮ้ยสุดรักได้ไงแม่แมวไม่ชอบ
วันดูคอไงผมใช้อยู่
อะไร อะไร คนละล็อก
ฮะ
คนละล็อก
เอาเหรอ ไม่รู้ ไอ้เอามันดูคอ
วันดูคอมุกคาดไม่ถึง
นี่มึงฉีกจนพวกกูเสียหายเลยไอ้โม่
ครับ
ไอ้งามไส้ มึงจะฉีกทำไม
ผมใช้อยู่
วันทูที
อ่าครับผม
กูก็นึกไม่ถึง
เอาแล้ว
พ่ออะไรก็ไม่รู้
เอาแล้ว
ต่อไปนั่นเป็นภาษาจีนหัวแถวนะ
เจ๊
น้อง
อ่ะ
ตะเกียบ
เขาไม่ได้เล่นมาทำไมต้องเป็นอย่างนั้นด้วย
ก็มันไม่เล่นกันนะ
เราต้องฉีกครับอย่าตามล็อกเดี๋ยวลิเกตามเราทันครับ ต่อไป
ครับผม
นับเป็น ภาษาเขมร ภาษาเขมร ภาษาเขมรครับผม
ครับผม
พร้อมนะ
ครับ
นับ
กล้อง
เฮ้ย
ได้หมด
ได้เลยเหรอ
ได้ครับ
หัวแถวนะ
กล้อง กล้อง
จะไปกัน
จะมา จะมากึกจะมากักอะไรกับกูเนี่ย
ตั้งตัวไม่ทันตอนนี้คิดอยู่
ภาษาเขมรบ้านป้ามึงจะมาไกล
มาเร็วอ่ะ เอาอีกทีนึงครับอีกที
เข้มแข็งหน่อยเป็นทหารเว้ย
ไม่ต้องพูด ภาษาเขมร
กล้อง
โกง
โกง
พูดให้โกง
โกง
โกงโกงโอ้มานะมึงมาเนี่ย ประเทศไทยมีกี่จังหวัด
เจ็ดสิบหกจังหวัด
เจ็ดสิบเจ็ด
จะบอกว่าเจ็ดสิบหกไม่ใช่มีเจ็ดสิบเจ็ดครับผม
กันล่อนไปเลยมึงนะ
ใช่กันรอดผมพูดจริง
จริงป่ะครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเอ่ยจังหวัดที่มีสามพยางค์คนละหนึ่งจังหวัดสามพยางค์คุณ
จริงครับ ครับผม กาฬสินธุ์
โอ้โหกาฬสินธุ์ นี่ตลกหัวไวนะคุณจะเป็นทหารได้เลยนะคุณสามารถเป็นทหารได้เลยนะ
ครับ ครับผม
ถามปุ๊บ
ตอบปั๊บตอบปุ๊บ
ถามปั๊บถามรู้ว่า
ตอบแรกปุ๊บ
สามพยางค์
จับปากกาไก
อะไร สามพยางค์
ครับผมกาฬสินธุ์
คุณ
ลพบุรี
พัทยา
สามพยางค์พัทยา
พัทยาไม่ใช่จังหวัด
อ่ะ
นี่ไงเวลางานว่างมึงก็ไปเที่ยวที่นั่นตลอด ไม่เอาไม่ใช่จังหวัด
เอาใหม่
สามพยางค์คุณ
ไอ้ไอ้ตัวนั้นน่ะไปเที่ยวแต่ไอ้ตัวนู้นน่ะไปยืน
ไม่ได้แขกเลย
ไปยืนป่ะ
อายืนดิไม่ได้ตบอยู่ทั้งคืน
สามพยางค์
กาฬสินธุ์
ลพบุรี
บุรีรัมย์
กทม
เขามีแต่กรุงเทพมหานครกทมไม่มี
เวลาไปไหนไปไหนอะ
อ่ะแล้วกูอ่ะแล้วกูแล้วกูไปไหน
เข้าไหนเข้าไหน กทมเข้ากทม
โอ้นะเข้ากรุงเทพเนี่ย
กทม
โอเค ต่อไปจังหวัดที่มี สองพยางค์สองพยางค์คุณ
พังงา
พังพร
พังไหน เฮ้ยอีนี่นี่ใครหลุด เอาไหม
ยะลา
ขยันเปลี่ยนนะมึงเก่ง
เฮ้ย เฮ้ย ยะลาถูกแล้ว
อะไรเรื่องของกูกูจะเอาอะไรเรื่องของกูอย่ายุ่ง
ยะลายะลา นึกไว้แล้ว
อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
สองพยางค์
ละนอง
เปลี่ยนบ่อย
กูหัวดีอ่ะ
มือหัวดีเกิน
เออ
คุณ
พังงา
ภูเก็ต
ระยอง
กรุงเทพ
กูไหน
ก็ย้ายเป็นคนฝั่งธน
คุณรู้จักศิลปินตลกดังๆไหมครับ
โอ้รู้จักเลยครับ
รู้จักครับ
เอ่ยชื่อศิลปินตลกดังๆที่คุณชื่นชอบมาคนละหนึ่งชื่อคุณ
นุ้ยเชิญยิ้ม
ข้องชวนชื่น
ท็อฟฟี่
นัตตี้
อีอีนัตตี้ กูให้เอ่ยชื่อตลกที่ชอบไม่ใช่ตลกที่ตายแล้ว
พูดไม่อยู่
ฮะ
พูดไม่อยู่
อยู่เปล่า
อยู่
อยู่ยังอยู่
มาวันนี้มา
มึงมาเปล่า
มา
เอ้า มึงมึงโทรไปถามพ่อมึงว่ามึงมาเปล่า
เออ โทรถาม
มึงไม่มา
มา
มึงไม่ใจได้ไงมึงมามึงโทรไปถามพ่อมึงมึงมาจริงเปล่าขนาดกูโทรไปถามพ่อมึงเอ้า เอ้ามึงมาเปล่าเอ้า
ไอ้เหี้ย
ภาษาไทยเก่งไหม
เอาเก่งมากเลยเอาผม
เก่งมากคุณเอาคำนี้ไปพูด
เอาคำไหน
ไม้ขัดแตกแหกแตกแหกดูรูแตก
ไม้ขัดแตกแตกดูดูแตะ
สุดยอดไปยืนข้างตรงนู้น
ไม้ขัดแตกแตกดูดูแตะจำไว้นะสโนไม้ขัดแตกแตก
เบาๆเบาๆอยู่นั่นเบาๆครับอยู่นี่คุณเอาคำนี้ไปพูดครับ
เสียงไม่ดังอ่ะ
อะไรครับ
เด็ดดอกจำปีเสียบหูอีปุ๊ก
มันจะเสียบผิดเอานะ
เสียบไหน เด็ดดอกจำปีเสียบหูอีปุ๊
เด็ดดอกจำปีเสียบหูอีปุ๊
โอ้โหสุดยอดมากเลย
เกือบเสียบผิดแล้วนะ
เออ โอ้โห มือนิ่มมากเลย
อีบอยมึงได้คำอะไร
เด็ดดอกจำปีเสียบ
คุณเอา
ปูจำได้
อะไร
คุณเอาจำปูไม่จำปีของพี่ไม้ขัดแตะ
คุณเอาคนนี้พูด
จำปีไม่ใช่เขาบอกจำปี
จำปู
จำปี
ปูกับปูอ่ะไม่ฟังอีบอยเฮ้ยเฮ้ยยุ่ง
เฮ้ยใจเย็น
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวกูเคลียร์ทางนี้ก่อนใจเย็น
ต้องใช้สมาธิต้องใช้สมาธิ
มึงเอาคนนี้พูด
เขาบอกว่าปีเขาบอกว่าปีก็เขาบอกว่าปีอ่ะ
มึงบอก
เอา
เขาบอกว่าจำปีอ่ะ
อีบอยจะฟังไหม
เขาบอกว่าจำปีเมื่อกี้เขาบอก
ไม่ฟังใช่ไหมฮะ
เขาบอกว่าจำปีจำปี
ไม่ฟัง
เฮ้ยคุณอย่าทะเลาะกันดิ มึงใจเย็นๆดิมึงจะเป็นทหารอ่ะ
เนี่ยก็เลย
เออ
เบื่อ
เอาคำนี้พูด
เอาคำไหน
เอาคำไหน
ไหนอ่ะ
เอาคำไหนก็ได้
เอาคำไหนก็ได้
เออ
จำปีอ่ะ
เออคำไหนก็ได้
ก็ได้หมดอ่ะ
เอามาละ
มึงมีไปแล้วใช่ไหม
กูไม่
มึงมีไปแล้วใช่ไหม
เออใช่กูมีแล้วมึงจะทำไมฮะ
เดี๋ยว
คุยกับใคร
ไอ้แต่กูมีแล้วกูเคยไปเดือดร้อนกับพวกมึงเหรอ
คุยกับผมอ๋อแสดงว่ามีจริง
เออกูมีสะใจไหมเฮีย เออ
ลุงผมไงลุงไง
โอเคขอโทษทีพอดีลุงหน้ามืดเลย
พี่เบิ้มพี่เบิ้มจำลอง
ไม่ต้องพูด อยู่เฉย
เบิ้ม ผมเบิ้ม
ระนองระยองยะลา
ระนองระยองระยา
พูดไวๆไว
ระนองระยองระยา ระนองระยองยะลา
พูดไวๆพูดไวๆไม่กูให้มึงพูดคำว่าไว
ระนองระยองยะลา ระนองระยองยะลา
ตั้งใจ ระนองยะลอง
ๆระนองระยองระนองระนอง
ระนองระยองยะลา
สุดยอด
ระนองระยองยะลา
อะไร เอาคำนี้พูดสั้นๆได้ใจความเอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปเหยียบหูหมีเอาหางหมีไปเหยียบหูหมูหูหมูหูหมีดูหูหมีหูหมีหูหมูอ่าพูด
ขออีกรอบ
ไม่ฟังที่กูพูดเหรอ
ฟังแต่ไม่ทัน
เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปเหยียบหูหมีเอาหางหมีไปเหยียบหูหมูหูหมูหูหมีดูหูหมีหูหมีหูหมู
เอาหมา
เอาหมู
ขึ้นมาก็ผิดแล้ว
เออ โอ้ยนี่กระเทยพี่เองเอาหมา
ตกเฉียว
ผมมาวันนี้ของมาเที่ยวมาดูเยอะมึงเล่นดีไอ้กันเนี่ยมึงไปงาน มึงไม่ได้ไปอยู่คณะคุณติ่งเขาดิ่งโดด คณะนี้ดีตลกอ่า
ไม่เอาหรอก
ช้ากว่าฟังฟังช้างเชิญยิ้มเฮียอะไรมึง ตลกเฮียอะไรมีคนดูหมาสามตัว
เอาใหม่ที
เอาหมาเอาเอาเอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปเหยียบหูหมีเอาหางหมีไปเหยียบหูหมูหูหมูหูหมีดูหูสีหูหมีหูหมู
เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปแย่หูหมีเอาหางหมีไปแย่หูหมูหูหมูหูหมีดูหูสีหูหมีหูหมู
เข้าแถว
เข้าแถว
สามแถวมา
คือไม่จ่อแล้วผมพูด
ผมจอมาใครไม่ตัวนี้เป็นหลัก
ครับ
ถ้าหากตอบดีตอบถูกเดี๋ยวเข้ามือไปกับผมเลย ขอนะ ไม่พูด ไม่มาแล้ว
เอาหมูไป
ไม้อะไรอ่ะ
ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูดูแตะ
ตลอดจะปีเด็ด
จังหวะด้วย
ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูดูแตะ
เด็ดดอกจะปีอาเสียบหูอีปุ๊ก
ระดอก
แล้วเราไม่ยอมนะแล้วเราไม่ยอมแบบนี้
โอเคครับระดอกระยองยะลาระดอกระยองยะลา
ดอกจะปีอาเสียบหูอีปุ๊ก
เอาหมูไปยืนข้างหมี
ยอดเลย ไม้ขัดแตะและแย่น้องตัวแตะ ไม้ขัดแตะ ไม้ขัดแตะ
เด็ดดอกจะปี
ระยองระยองระยองระยา ระยองระยองระยา ระนองระยองยะลาระนองระยองยะลา
เด็ดดอกจะปี
เสียหูอีโก้ ไม้ขัดแตะ
แหกแตะ เด็ดดอกจะปี
ดูดีครับ มาแล้วระยองระยองระยา ระนองระยองระยาระนองระยองยะลา ระนองระยองระยา
เด็ดดอกจะปีเสียบหูอีปุ๊กเด็ดดอกจะปีเสียบหูอีปุ๊ก